สบายดีป่ะลุง ไม่จะไม่จะกำลังแต่งกินป่ะลุง อาหารเที่ยง
เลยลด
จับ
เลยละจ้ะ คือเรา
ไม่มีถามว่า เราเข้านอน
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
กลับด้านเอา อีกก็หิกมา ถ้าเราต้องย่างมาห้อง มามามา หิวเขาเลย
อันนี้ ลองยัง อะไร เอาหิวเข่าเลยนะเขามาเด้อ นี่
สบายดีพี่น้อง
เอา
ดูแล้ว
แป้งกับบริปาดนะถ้าอยาก
กัดเอาเลย
มากินแล้ว
อ่ามีสมาธิหมดรักเขา
สวัสดีพี่น้องกับสวัสดีสุขุสุขคนเด้อสุขุสุบอด เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพรักแฟน
ไปยังหักแหก
ทุกตัวโลก ยินดีครับส้มสองน้องของพาสของสองของน้องพาโศกด้วยพี่น้อง ยามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ยหนุ่มๆพากัน แล้วหมดเข่าวะครับ ไปหอยไว้นะจ๊ะ
บาลง ลองขา ลองขา
<laughs> มองข้าม
เรื่องเก่า
มองขามของเก่า มานี่ได้เมนูแซ่บมาสู่กินพี่น้องเอ้ย
ต่อลงกันเลย
ลาบขมขม ลาบขมขม
ลาบ
แม่นลุงเอามาเผื่อดอกนี่กะสองร้อย สองร้อยพอดีขาบหนึ่ง สู่หนุ่มๆจะเพิ่นกินเกี่ยวเขาห้าก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อสุขุทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ ถ้าแม่นแล้ว
มาก
ถ้าแม่นแล้วสองไห้นี่กับตะกร้านี่มันครึ่งนะเนาะ แม่นแล้วสองไห้กับตะกร้าตัดลงไป ครึ่งเลย
ผมเรียนยัง
เอ้ยเอาเดี๋ยวลุกละ แล้วขึ้นมาก็เกี่ยวเลยแล้วนะ น้อยน้อยมาก่อนน้อยอ้วนก่อน
สาวกัน เด้อ สาวเด้อ
ไปกินเบิดมาใส่กัน
มันก็จะพออย่างนั้น
น้อยยังขาลูก
เป็นขั้นทางนั่นแต่ว่าห้อยมา ห้อยเฮา
ฮะ
ขา
นี่นี่ ให้มาเลยให้ยังไหม
เลือกถามมันสิ
ง่วง
ถามมันสิลง
ง่วง
ลงบ่
นางถามว่า ถามว่าหน่อยหน่อย พูดกับพ่อ
ก็คนของเรานะ
เนี่ย คนเลย เจ้าเห็นเนี้ย
ถ้าโดนพบไปโดนนาน
เราบอกเราบอกเรา เป็นไปวัดเราไปพายอย่าง
นั่นนี่นี่ ภาษาเนี่ย แม่งคนเธออยู่เขาย่างไปย่างมาคือเมื่อวานเขาย่างมา ไปว่านี่ว่า ทำชื่อแล้ว
มีลมอยู่นะ บ้า
วิ่งเขาก็ไปก็คุยไม่แล้วหน่อยแล้ว
เจ้าอยากเป็นหัวเสือด้วย
บ้านได้ไง
ทำงานกันเนาะ
มาแล้วเขาจะพ้นแล้ว เขาจะจ้างมาแล้ว
ปั่นเนี่ย
เขาจะจ้างมาแล้ว จ้างเขาไปต่อ ร้อยต่อเออได้
หาอย่างวัด วัด
เอาไว้สองร้อยมั้ง น่ะเจ็บเอว บ้านครับ
พูดกันนะ
ที่ใจมัน
ถ้านอนตื่นหรือเปล่า จะนอนกันตื่นเขาเลย
เนาะ
ฮะ
ถ้าเราก็หมักเผาเราเราเอา คนพ่อเรา
แต่ว่ามาสอนนะ มึงมึงมึงก็ให้เราไปหมาสิ
บ่บ่บ่
มา
นี่ละ
เนาะบัตรก่อนตัดมันเดียวมันเดียวแล้วจะเรียกมัน
เดินไม่ได้มันหรอก เพราะว่าคือ ตอนไปย้ำผมก็ยับก็ยับก็บอกเป็นยำไปโต๊ะ
มันบ่ตีย่างบ่แห้งได้กว่า มันบ่เบิด ว่าเฮ็ดเวียกเข้าใจนี่บ่ เฮ้ยบ่นั่น
โคจะโต
ตกเองไหนตกเองบ่วะ ตกเองไม่ได้
ปลาโต
แต่แม่อีมี่อย่าขาค่าโต๊ะอันค่ารักหัวไปแล้ว ต้องเองแล้ว มาเป็นชั่วโมงยังไม่ได้ออกกระแจหรอก ผู้สิขาคนงานใช่ค่ะเขาขางหัวมันนี่แล้ว
อ้าวเขาจ้างมันตอกฮะแจกหลายๆก็ก็มาก็บ่หลายก็ก็บ่มา
อ้าวเขาก็ไปจากแรกจากคนแต่ว่าพอดีตก
โคจะโตคือคือคือ
เออก็ก็มาขากัน
มันลุงซาลี่น่ะแม่น ลุงซาลี่น่ะ ลุงซาลี่น่ะแม่น แล้วหากบ่ว่างคันระว่างเราไปนาลุงวนเนี่ย ลุงวนมาเราเราบ่ว่าง
ตะกี้เราไปอยู่ใต้เราก็เราก็มา
ไป เมื่อเมื่อแล้ว
แม่ถึงไม่ได้เป็น
อืมเมื่อเรา เมื่อส่ง
เราก็จะเที่ยวไปอยู่เมียส่ง เจ้าคนความหล่อแล้วจะไปอยู่ในแม่จะซักอยู่ก่อน ตอนเอากันใหม่ๆคนก็หล่อ แล้วลงมาเบิดความหล่อ นั่นแหละจ้ะ ก็แล้วหน่อยความนี้นะ
เราเว้าได้เราเห็นบ่ไปแล้วมัดเขาเราเว้าเราจุ่มไปน้ำน้ำตาเราออกน้ำไปตาสงสารเราได้ เฮาน่ะเฮ็ดถูกสิตายแล้วอ่ะ แบะก็อยู่น้ำเฮาแล้วอ่ะเกี่ยวหญ้าให้งัวก็อยู่น้ำเฮา หากินมาส่งให้ลูกกับเมียอีกอยู่บ้านเรา เฮาบอกให้นอนหน้าก็บ่นอนแล้วอ่ะ เขาไปนอนบ้านให้เฮาส่งแนวกินให้อีกเรา
โอ้ยแมวแม่เอ้ย ปลาเชือกหนึ่ง แม่มันเจิดมาเจิดมาเจิดมาก็ลงมา มันแดงครับผม มัน
เจ็บแอว
มันก็อะไร
เจ็บแอว มันก็อยู่ไปยังไงก็หมด
คือว่าเขาบ่ได้ลบ
นะ อยากบอกเนาะ เดี๋ยวว่าอยู่มันทำบอกว่า
บอกเลยว่า
ขอแค่มา
มองเปิดตาย
ไป เดี๋ยวก็เลยมีชื่อนะ
กินเขาแล้วไว้แสดงไม่เอาอะไร เขามันจะบ่ไปก่อน
มันสิอยู่
มันสิ
ลาแล้วพี่น้องสำหรับที่นี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องพาโชคแน่เด้อพี่น้อง
อืม
สบายดี